สวัสดีครับเพื่อนๆ cha BB channel ครับ วันนี้มาเจอกันอีกครั้งนะครับ พร้อมกับมีมีดมาแบ่งปันเช่นเดิมนะครับ วันนี้มีมาทั้งหมดห้าเล่มนะครับ เป็น ค่ายไดโนเสาร์สามเล่มนะครับ คูคลีหนึ่งเล่ม แล้วก็มีดพกเล็กหนึ่งเล่มนะครับ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันเลยนะครับ มาดูเล่มที่หนึ่งก่อนครับ เล่มที่หนึ่ง เล่มที่หนึ่งนะครับ เป็นยาคุดนะครับ ยาคุด นะครับ มาพร้อมด้าม สาทรนะครับ ไม้สาทรนะครับ ปลอกคอทองเหลืองนะครับ เป็นเหล็ก ตะไบนะครับ ตะไบนิโคสันนะครับ ตะไบนิโคสัน นะครับ ขนาด ขนาดห้านิ้วหกหุนนะครับหนึ่ง ห้านิ้วสี่หุนนะครับห้านิ้วสี่หุนนะครับ หนาก็จะอยู่ประมาณห้ามิลนะครับ ห้ามิลกว้าง หนึ่งจุดสองนะครับ หนึ่งนิ้วสองหุนนะครับ จากเหล็กตะไบนิโคสันนะครับนิโคสัน นะครับมาพร้อมด้ามสาทรนะครับปักหมุด ให้หนึ่งตัวนะครับปลอกคอเป็นกันทองเหลืองนะครับ เป็นกันทองเหลืองนะครับ ใครสนใจปิดได้เลยนะครับเล่มนี้ไม่มีฝักนะครับไม่มีปลอกแถมนะครับ เป็น ยาคุดนะครับ เป็นยาคุด เหมาะสำหรับคนถนัดขวานะครับเพราะว่าคมอยู่ด้านขวานะครับ เหมาะสำหรับอยู่ขวามือนะครับ นิโคสันนะครับตะไบนิโคสัน นะครับสนใจปิดได้เลยนะครับมีมาเล่มเดียวนะครับมีมาเล่มเดียว ไม่มีปลอกแถมนะครับหกร้อยบาทนะครับหกร้อยบาท นะครับ เป็นมีดพกเล็กนะครับ <coughs> เล่มที่สองนะครับเป็นไดโนเสาร์นะครับ เป็นทรงมีดแคมป์นะครับ ขนาดสิบสองนิ้วนะครับสิบสองนิ้วนะครับมาพร้อมด้ามพยุงนะครับพยุงดำนะครับ ปลอกคอเลดกลึงนะครับปลอกคอเลดกลึง สนาหก หก หกจุดห้ามิลนะครับ เป็น ทรงมีดแคมป์หรือซาบาต้านะครับเป็นทรงมีดแคมป์หรือซาบาต้าขนาดสิบสองนิ้วนะครับไม่มีปอกนะครับเล่มนี้ไม่มีปอก มาพร้อมด้ามพยุงดำนะครับ ทรงมีดแคมป์มีมาเล่มเดียวนะครับ หนึ่งพัน สี่ร้อยแปดสิบ บาทนะครับ ต่อเล่มนะครับ เป็น แบริ่งนะครับหรือตลับลูกปืนนะครับ เป็นแบริ่งนะครับ ส่วนเล่มที่สามนะครับ เป็นทรงอีเหน็บนะครับ จากค่ายไดโนเสาร์เช่นเดียวกันนะครับเล่มนี้แบริ่ง ของ USA นะครับห้าสอง ห้าสองหนึ่งศูนย์ศูนย์นะครับ มาพร้อมด้ามพยุงดำนะครับ สันหนาเจ็ดมิลนะครับสันหนาเจ็ดมิล ขนาดสิบสองนิ้วเช่นเดียวกันนะครับ ใครสนใจนะครับแบริ่งของ USA นะครับ เล่มนี้ปิดได้เลยนะครับ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ เช่นเดียวกันนะครับไม่มีปลอกแถมนะครับ เล่มนี้ไม่มีปลอกแถม เป็นอีเหน็บขนาดใหญ่นะครับสิบสองนิ้ว นะครับ เล่มนี้ก็ค่ายไดโนเสาร์เช่นเดียวกันนะครับมาพร้อมด้ามพยุงลายนะครับ ด้ามพยุงลายขนาดสิบสองนิ้วเช่นเดียวกันนะครับ แบริ่ง S S K F นะครับของสวีเดนนะครับเล่มนี้ นะครับสันหนาหกมิลนะครับ สันหนาหกมิล ปลอกคอเลดกึ่งนะครับ ปลอกคอเลดกึ่ง ขนาดสิบสองนิ้วนะครับ สนใจปิดได้เลยนะครับใครสนใจ แบริ่งของสวีเดนนะครับ วันนี้มีมาแบ่งให้นะครับ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ บาทพร้อมส่งนะครับ ส่วนเล่มสุดท้ายเป็นคูคลีนะครับ เป็นคูคลีเหล็ก เอส ยู พี เก้า นะครับหรือซับเก้านะครับขนาดสิบสองนิ้วนะครับ สันหนาเจ็ดมิลนะครับ สันหนาเจ็ดมิลมาพร้อมด้ามฝักประดู่นะครับ มาพร้อมฝักประดู่ด้ามประดู่นะครับ ใครสนใจนะครับมีดกูคลี สวยๆนะครับเอาไปเก็บหรือใช้งานได้นะครับ มีมาเล่มเดียวนะครับวันนี้มีมาเล่มเดียว ขนาดสิบสองนิ้วนะครับ ขนาดสิบสองนิ้วนะครับ สันหนาเจ็ดมิลนะครับ เจ็ดมิลกว่าด้วยนะครับสันหนาเจ็ดมิลกว่าความกว้างก็จะอยู่ประมาณ สองจุดสอง นะครับ สองจุดสอง สองนิ้ว สองหุนนะครับ มีมาเล่มเดียวนะครับ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับ วันนี้มีมาแบ่งปันห้าเล่มนะครับ คลิปนี้ก็มีมาประมาณนี้นะครับ ไอ ดี ไลน์ แล้วก็เบอร์โทรผมก็จะอยู่ใต้คลิปนะครับใครสนใจทักเข้ามา หรือ แอดไลน์มาก็ได้นะครับเดี๋ยวส่งรูปให้รายละเอียดให้ดูนะครับ วันนี้มีมาแบ่งปันห้าเล่มนะครับ ใครสนใจนะครับปิดได้เลยนะถ้าตรงใจใครปิดได้เลยนะครับ คลิปนี้ก็มีมาประมาณนี้นะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ